เนาะ
โอ้
เอาต้องคอยมุ่งมานะมุ่งเรื่อยๆกันเด้อ
กับดักของเฮาได้ถอยไปถอยมาเด้
โอ้เร็วเร็ววุ่นวุ่นวุ่น
โอ
ต้องกลางมุ
้นี่
เด้อ่ะ
ฮะ
นะคล้ายๆคือกระป๋อมเนาะ
เอาต่อ
เออ
โอ้
เออ สบายดีมื้อนี้อ่าเฮาสิมาลิ้นป้านี่คือมะหวาย มะหวายก็กินลิ้นได้ <laughs> นี่คือช่อง KTV แม่โอ้ย เพราะว่ามามาหวายนี่นะ อ่า แม่นมะหวายขี้หนูบ้านเขาเอิ้น แต่ เฮาก็ต้นมันมีง่ายได้มันคือหวายคือ แต่ว่าคือข้อดีมันคือคือเอามากินนะมากินลิ้นมันก็ไม่ได้แซ่บไปโน่พอดมันก็มีน้ำตาลอยู่ในนึงนะ อืม ไป ไปลิ้นป้าบัดนี้นี่คือ สอง KTV แม่โว้ย
ฮะ
อืม
เร็วเร็วมามาคืนมาคืนมาคืนมา
สุดไปสุดไป
เร็ว
มีรู้ได้
เอาแล้ว
เอา นี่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 
ตอนนี้ทีมงานเฮาทั้งแปดคน พากันหาหูแง่ เพื่อที่จะขุด แล้วก็เสาะหาอาหารการกินตอนกลางเว้น ที่จะมาถึงนี้นะ เป็นเลิกกับเฮอใดเด้อแง่นี่
เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว เร็ว
ตอนนี้ทีมงานเราพบอีแล้วหูหนึงกลางมุ้งแล้วแล้วโอ้ เด้เด้ ป้าตัว แลนมาหากระท่านมู่
อ่ะกูนะกูนะกูนะ
โยเหิดฟ้าตัว
โอ้ ว่างเลยนี่เนาะเนาะ
เลิกได้ตัวนี้
อืม
ต้มต้มมันใหญ่เหรอ
โอ้ย
อืม
เลยและเลยและ
หูหูโตใหญ่เจ๊กันพุดเลิกเนาะหูมันเลิก
เปลวนะ
ชีวิตเสียมล่ะ
นี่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 
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอ๊บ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 
โอ้นี่ โอ้
เอ้ย
โอ้ยังบ่ใหญ่เท่าเลย
ตัวใหญ่นี่คือตัวใหญ่
นี่ละนี่ละ
ใหญ่เลย
ปานกลางอันนี้นะ
ยังโมใหญ่วะนี่
ยัง
ปล่อยปล่อยมานี่ปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อยฮะ
ปล่อยเลย
อย่าปล่อยได้
หักขาเลย
มา
โอ้เสียดาย
ไปได้อีกละ
นี่
ปอ
ในที่สุดก็ได้
ผู้ลุมผมก็เห็นแล้วได้
อ๋อตัว
เสยได้จักโตแล้วเหรอ
ประมาณหกตัว
หากก็ได้หกโตอันนี้กระถงเสื้อแงของเขา
หัวก้อยเลยได้หกตัวนี่ก็ได้
เสยว่าเห็นหูเสยอีหว่าเมื่อกี้นี้นะ
หลุม
อยู่หลุมบ่ไปไปจ้ะ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ มามีท่านนี้ละ อู้มามาเฮายกเหรอ โอ้ย
อ่ะ
เย้
เข้าเข้ามามุงก็คือต้องได้เย็บได้นี่
อืม
เย็บจิกไปเลย
เหยียบมุก
ตีนแต่ละคนต้องได้เย็บมุงไว้
วางไรทางหลังนะทางหลัง
ต้องเย็บมุงไว้ คอยก็เย็บไว้คือกัน
เด้อ คนผู้อันท่าคุบกับท่าคุบนะ คือในในในทุกคนต้องมีการทำงาน
เขาได้ครบห่างมันนะ
ได้ห่างมั้ย ตัวบุญใหญ่เติบ
โอ้ อยู่ในมุง
งามเนาะ
ก็คือกลางมุงคุดไง หลังจากเขาขุดได้อยู่นี่เมื่อกี้นี้ และทัดไปนี่ทัดไปนี่ก็เห็นหูมันนี่หูหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปติดตามอีก ในทีมงานของเราเป็ดชีวิตของเรา เอ้าคือบอกกลางมุงฮะ
แบบใหม่แบบใหม่
โอ้อย่าเฮ็ดได้พลาดคือสุดทมิดได้
อ่ะนี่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 
เออได้ออกแล้วออกแล้ว
ฮะ
ได้เลยได้
อ่าแต่ก็ได้แต่ก็ได้
นี่
แต่ก็ได้ทันอยู่ทัน
โอ้ได้จะเจอ
เออนี่ท่านเลย
อยู่
มือไว้
ไป
อืม
พอดี
ต้องเป็นคนฝีมือไวเท่านั้นถึงจะขุดแง่ได้
อืม
อ่ามือไวอะไร
เสียนเด้
เออ
เพราะว่าทีมงานของเฮามานำกันสี่คนที่มานำกันนี่เป็นผู้ที่สามารถหาอยู่หากินภายในบ้านเท่านี้แหละ แต่ว่าค่อยก็อยู่ในบ้านนี้อยู่แต่ว่าบ่บ่ถึงซ้ำกันกับเขาเจ้าหะนะ เรื่องการหาอยู่หากินภายในด่านนี่นะบ่บ่สู้สุเพิ่นแต่สุเพิ่นนี่โอ้รู้สึกว่าตาไวมือไวตีนไวสามารถจับแงได้
อยู่กับผู้ชาย
สิเลอสิเลอเห็นนี่ล่ะ
ต้องใส่มุกแล้วบอกตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ หูเยอะหูเยอะนี่
เอาเลยที่เดียวกัน
อันน่ะแบบนี้มันร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเพราะว่าฮะนะ
มันเก่งนะ
ยังเป๊ะๆอยู่แล้วก็เก่งอยู่เลยนะ ฮะนะบอลมันออกมาเป๊ะๆอยู่เลย แต่ว่าหูนี้จังน้อยเฮาสิขุดไปขุดหูนั้นก่อนนี่
อย่าดึงลงไป ผู้เดียว
กลางมุงแล้ว
โยปรับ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 ยับเข้าแล้ว
ล่างกลับไปเขาจะเรียกข้างนอกใช่ไหม
อย่าเข้าไรก่อนเอออย่าเพิ่ง โอเคบัดนี้เอ้า
อยู่ก็แบบ
เออออกแล้วออกแล้วโอ
เอ้ยใหญ่ใหญ่ตัวนี้
้ย นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แตกแดงบ่ไหม
แดงแล้ว โอ้ตัวนึง โอ้ยตัวนี้ คือตัวใหญ่บ้านเฮา
เอาออกซื้อ
ตัดคอแดง
ปวดลงลึกๆเลย
หลังจากเขาได้อยู่หั่นแล้วมาขุดอยู่นี่เอ้าเป็นพี่เราคือบ่เสื้อหมุงมันนี่ฮะ มันหกมันหก
มันขุดยาก
โอ้เนื่องจากมีภูมิไหมอยู่นี่ ขุดยากก็เลยต้องเซ้งได้ป่ะนี่รอบที่เซ้งที่สุด
โอ้มีแต่หักใหม่
นี่
ห่างยาเพก
แต่ว่าเป็นหูแงที่หูเยอะสมควรได้ป่ะนี้นะ
โอ้
ต้องขุดระมัดระวังที่สุด อันนี้ก็คือทีมงานสี่คนที่เฮาผู้ที่หากินมานที่สุดในทีมงานเฮาหนนะแปดคนของเฮาแล้วก็คือสี่คนนี้หาอยู่หากินที่มานที่สุดบอกว่าจะเป็นเซอร์เบส
ชอบท่านได้กินนะ
ขุดแงหาหน่อไม้น้องๆเขาสี่คนนี้หากินมานอีหลีได้
ยันออกแล้ว
โอ้
นี่
โอ้ตัวเยอะเลยเนาะ
นี่ข้างแทรก
โอ้
ข้างพึ่งอันนี้คือปีนี่
โอ้มันเป็นปีเลยอันนี้นะ
อืม
โอ้นี่นี่เป็นปีแล้วเป็นปีแล้วนะโอ้คางแทรกเป็นปีแล้วแสดงว่าตัวเยอะเป็นว่าตัวนี้นะ
อืมเยอะนะ
เยอะสุดที่เฮาได้เอาเยอะคนนี้ก็มีบ่ตัวผู้หรือตัวเมียตัวนี้
เยอะกว่านี้ก็มีป่านนี้ก็มี ตู่พูหรือวะ
โอ้
ตัวแม่ข้างแดงครับวะ
เฮ้อเฮ้อ
เขาหูแล้ว
เอา
มาคุณบุรีได้กู
สิเลยอยู่นี่เนาะเบอร์เหยียบเลยเหยียบเลยเด้อเหยียบเลยดึงดึงดึงเขาได้ดึงเขาได้
ทั้งสงกรานต์ครับอืม
นี่นี่
ทักหลังเด้อระวังเด้อ
นี่
เอาผมได้
ฮะ ฮะ
สองคนแล้วย่างอีกจังหน่อย
เลยพูดลูกมันพูดมีไปเนาะ
โชะทางหลังหรือย่างตีนใช่ไหม
พุ่งนี่นี่นี่
กลับคืนละ
เอาละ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 
สิเลยสิเลยนี่นี่
โอ้ตอนเลิกว่ะ
ออกไปเอา
มันออกสิเลยนี่นะเฮ้ย
ไป
ออกไปเอา
ฮะนะไปเอามันอยู่ผีปะฮะนะปอตกไก่อะไรนี่นะฮะนะไปเอามันอยู่ผีฮะนะ
นี่นี่เลยนี่เลย น้อย ระดับสามสิบสี่สิบเซน
มันออกอยู่นี่เลยโอ้
ตัวความห้ามแต่มันกว้างนะลึกอย่างน้อยนึงแค่นั้นไปมีหัวมืออะไร
ผู้ผู้จับเอาทางนั้นหลายๆหูไปทางนั้นมาหนังทั้งกกไหมตัวเนาะ
เด้อเด้อ สิเลยโอ้ยมันสิหยับมุงไปเลย
หมอมันเป็นนั้นแล้ว
ได้ละโอ้สิเลยโอ้เฮาเลยมีท่านเลยเฮามีเห็นเลยโอ้นี่โอ้นี่นายพรานเพิ่นน้องเพิ่นได้เห็นได้น้องๆเพิ่นเห็นเฮาเนี่ยบ่ทันนี่ปอนเฮานี่ว้าบเดี๋ยวสิตีให้เบิ่งก่อนนี่
คือรู้คือรู้หลังฮะ
ได้ละสิแล้วเฮ้ยโอ้ตัวบ่เยอะเพิ่นเลย
อ๋อคือคือว่า
ต้นโยนต้นโยน
อ๋อตอนนี้
สิเลสิเลหูเยอะปะ
ลกสองนิ้ว
โห
ตัวผู้ตัวแม่นี่นะ
ไงวะ
ตัวแม่ในสีวันนี้นะเนาะ
เออตัวแม่นะข้างแดง
แห้งแห้งไม่ดำ
สิแล้วสิแล้วฮะเบิ่งดูตัวเยอะตัวปะ
เออเยอะเติบ
โอ้แทรกคืองามแต่แทรกมันนี่เนาะ
แง่ตัวนี้เนี่ย
แทรกสีส้มบ่
เออแง่ตัวเมมันจะแทรก
ตัวเมบ่
เออ
โอ้
บางคนก็เอาไปลี
นี่นี่ งามมาเลย
อ่า
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
อันที่มันกินเพื่อมันกินที่กระป๋อง
เฮ็ดพี่เลย
น้ำวะ
กินน้ำ ป่านนกอันนี้นะ
อ๋อ
เออกินได้เนาะเฮ้ยน้ำบ่อเนาะ
เอออยู่ในนี้เลย
โอ้น้ำบ่อนี่ น้ำบ่อ
เอามาดิ
รสชาติมันเป็นอะไร
ทำแซ่บไหม ส้ม
การที่เฮามาอยู่ป่านี่เฮาสิได้กินน้ำดีๆมันก็ยากเฮาต้องกินแบบนี้
โอ้ส้มๆบ่ เอ อ
เฮ็ดตาบเลย แล้วตปลาชิโร่ชัก
โอ้
เราคือบ่เอาซะว่า ว่ามันบ่ไกลนี่
โอ้ดอกง่ายยิบเจอนี่เฮ็ดตาบเฮ้ย ตาบง่าย พอดีเลย
อันนี้คือแงของเฮาหามาได้มื้อนี้ แงที่เฮาไปหามื้อกี้นี้หั่นน่ะ วิธีของการหาของเฮาก็คือบ่ว่าจะเป็นกางมุ้งหรือว่าขุดแบบธรรมชาติเลยนะอาศัยมือคุบเอา ทีมงานของเฮาก็มีแปดคนน้องๆสี่คนนี่เป็นนายพรานได้เลยแหละเพราะว่าเขาเจ้าเชี่ยวชาญการหาอยู่หากินเซอร์เบ็ดเซอร์มองอยู่เขตภูเขตด่านนี่นะแงอันนี้นี่ มันสิ ออกจากหูมัน รัศมีของมันไปหาอยู่หากินนะประมาณเศร้าหาสามสิบเมตร มันอยู่หู้แล้วก็มันไปหาอยู่หากินนะนะ แต่ว่าเฮาพักอยู่นี่ก็คือสิกินข้าวเทง เมนูของเฮามื้อนี้ก็คือสิปิ้งตัวนี้ปิ้งแหงแล้วก็มีอาหารเล็กๆน้อยๆที่เฮาเอามาแต่ที่พัก บ่ว่าจะเป็นหนัง หนังเข้มบ่หรือว่าป่องปูป่องปลานี่ที่เฮาเอามาเสริมหั้นนะเพราะว่าเฮาย่านขุดแหงบ่ได้แท้จริงเฮามาฮอดแล้วก็อาหารการอยู่การกินนี่มันสามารถหาได้บ่ว่าจะเป็น ปูป่าหน้าน้ำหรือว่าหน่อไม้หรือว่าหาขุดแงแบบนี้มันหาง่ายได้อยู่เขตบ้านนอกบ้านคอยนี่มันอาศัยหาอยู่หากินแบบธรรมชาติ
เก้าตัวพอดีก็แล้วกัน เออพักกันที่ซอยกันนี่แหละแบ่งแบ่งหน้าที่กันแล้วก็พักกันที่โคแล้วกันปิ้ง
แงที่เฮาได้เดี๋ยวสินับเพื่อเบิ่งหนึ่ง
ได้สิยอมเกาะต้องกลับ
สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด
ใช่
กินมันบ่นนะ
ไม่ได้ ไอ้
บัตรเพนคือจะได้
อ๋อก้อยกับแง่เสื้อเพมันก็เหมือนกันเลย
ออกมาตายโตมันเลยว่าขี้
เขาเอามาก็ได้ล้างได้ล้างเอาขี้เอาขี้เอาพุงมันออก แล้วก็ตับมันก็ได้จงไว้นะ ตับมันก็จงไว้
ของข้าคือกับผู้กิน
ความจริงแล้วอยู่กับพนักงานอยู่กับผู้กิน
ครับ
อยากกันแล้ว
ป้าเจ้าเบิดปีเจ้าเขา
สิเลยฟักสิเลย
เอาถุงยาง มาฟังเลยวะ
นี่เนาะ เฮาปิ้งแล้วมาฟักฟักแล้วสิเอาก้อยนะบีบน้ำมะนาวเสิร์ฟแค่ว่าเฮาปิ้งแล้วแล้วสิกินเลยก็ได้นี่ ปิ้งมานี่ตัวนี้เป็นหางมันเดี๋ยวเฮาสิซีมเบิ่งรสชาติมันสิเป็นอะไร รสชาติมันนี่ หอมแล้วก็เนื้อหางมันนี่มัน มันนานา ถ้าว่าผู้เลิกเคยกินกบปิ้งนี่ก็ แซ่บกว่ากบประมาณห้าเท่าปิ้งกบธรรมชาติ ประมาณสิแซ่บกว่ากบธรรมชาติประมาณห้าเท่าถ้าว่ากบเล้งนี่ยามาเทพ
อืมกันเออ จะไล่ขึ้นมาข้างบน
รสชาติ
มาเฮ้ย มาก่อนไงนะ
มื้อนี้
อืม
ประมาณ อืม
แซ่บอะไรได้ไปไปกินกับข้าวเลยความแซ่บซ้ำนี้เลยต้องกินกับข้าว
เพราะว่าประมาณ เอามา แค่นี้ นายพันธุ์อะไร อ่าอย่างนั้น
วันนี้บ่เฮ้ย
ยกมานี้
จัดหางานเรียบร้อย
ยกอันนี้เลย
มาเป็นแถวนะ
ไปแถว
แงเออ
วันนี้มีอะไรอะไรไม่รู้
เออ กำลังสิหลาย
มา
แม่งไปเสื้อถ้วยได้ไหม
เอาวันนี้เขาสิพากันมากินข้าวเที่ยงเนาะ
ยื้อเอาได้อยู่มั้งเนี่ยยื้อเอารถ
ผักอยู่ป่า
มีเนี่ยแบ่งละ
แต่ กินละ
มาเด้อกินข้าวน้ำเดียวมากินก้อยแง้แล้วก็ ป่องป่าแล้วก็อันนามีอันนาต้มหน่อไม้
โอ้ย
การที่เฮามากินข้าวป่ามื้อนี้ก็แซ่บอีหลีได้
โย่ว้าวทำมายังไม่แน่นางป้ามือเนี่ย
หาไปหาแงมันเมยเมยแล้ว
บรรยากาศ
เยอะน้ำได้กับปานนั้นเยอะเข้าได้กับปานนะเป็นห้าไม้เชียงเมงเลยคือกันกับพ่อบ้านเว้าห้าไม้เชียงเมงเลยนะ กระนึงมากกับอาหารมันแซ่บถือปลาถือข้อนะทำข้าวเยอะๆอืม อืม สุดยอดสุดยอด ที่คาดบ่ได้ก็คือหน่อไม้ อืม
อือฮึ
ตกลงไปพร้อมคาดอะไรนี่
ขาดแล้วบัดนี้
อืม อืม
ฝนตกพร้อม
โอ้โห
หัวหน้าห้ามีสองคน
เออเลยอยู่ตรงกลางตรง
วิธีการคิดเขาก็คล้ายกัน
แซ่บแซ่บคาบเข้าคาบนี้ ต้องขอครอบเจออาณาหัวหน้าทีม หรือว่าน้องๆทั้งสี่ที่เป็นนายพรานที่หมานมาแล้วก็หากินหายู่เซอร์เบ็ดเซอร์ม่องเซอร์อาณาหาคุดแงเขาก็ฮูมีวิธีสำหรับค่อยนี่บ่ฮู้จักพี่เลยเขาเจ้าเอามุ้งกลางก็ได้แต่โหนะ
คุณจักแต่ทางโดนหมอผมนะ
<laughs> วันนี้หดคุดพอได้เลย โอ้ คัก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 มาเที่ยวนาเที่ยวไหนถ้าว่ามาเที่ยวบ้านค่อยก็ค่อยสิติดต่อหาน้องๆทั้งสี่นี่แหละพามาดินมาโหอยู่บ่อนหาอยู่หากินเขตชนบท สำหรับคลิปนี้ขอจบสำนี้ก่อนเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจะจบขอขอบเจอขอขอบเจอมีคลิปหน้าคลิปพื้อเราจะไปหาเลาะลิ้นเที่ยวป่าเที่ยวดงอีกขอบเจอขอบเจอ